ก็สวัสดีชาวสับขาล็อกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมไบร์ทสับขาล็อกกันอีกเช่นเคยนะครับเราก็จะมาสรุปทีเด็ดบอลสองคู่ที่เราได้วิเคราะห์กันไปเมื่อคืนนี้นะครับคู่แรกนะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ของบอร์นมัธนะครับพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับที่ถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้นะครับก็เฮรับซับกันไปเลยนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นบอลจากลีกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ของบียาร์เรอัลนะครับพบกับลาสพามานะครับคู่นี้ก็ใส่กันมันเลยนะครับแต่ก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้เลยนะครับก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านบียาร์เรอัลนะครับที่สามารถทำได้ดีกว่านะครับชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับบอลสองคู่ที่เราได้วิเคราะห์กันไปเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับคนที่ติดตามเรานะครับก็รับกันไปเน้นๆเลยนะครับทั้งสองคู่เลยนะครับเราก็มาดูทีเด็ดบอลสองคู่กันต่อเลยนะครับก็ทีเด็ดบอลสองคู่ที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้นะครับคู่แรกนะครับเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ของเลเวอร์คูเซ่นนะครับพบกับ เอซี มิลานนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่เวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเรามาดูผลงานห้าครั้งหลังสุดของทั้งคู่กันนะครับฝั่งเลเวอร์คูเซ่นนะครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนฝั่ง เอซี มิลานนะครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับผลงานก็พอๆกันนะครับผมว่าคู่นี้นะครับลุ้นกันมันแน่นอนนะครับเราก็มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันนะครับเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับนำโดยสองตัวรุกขาประจำนะครับฟลอเรียนเวิร์ดนะครับและมาเต็งเทลิเย่นะครับขณะที่วิกเตอร์บอนิเฟฟนะครับคอยล่าประตูในแดนหน้านะครับเราก็มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ เอซี มิลานนะครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับโดยที่แดนกลางเกมนี้นะครับจะส่งยูเซฟโฟฟาน่านะครับและเทียนี่ไรเดอร์นะครับปั้นเกมคู่กันนะครับให้รูเบนลอฟตาชิกนะครับทำเกมลุกคอยสร้างสรรค์เกมนะครับและมีแทมมี่บราฮัมนะครับค้ำหน้าเป้าล่าตาข่ายนะครับเจ้าถิ่นเลเวอร์คูเซ่นนะครับฟอร์มมาดีเลยนะครับแม้ว่าจะเสมอมาในเกมล่าสุดก็ตามนะครับส่วนทีมเยือน เอซี มิลานนะครับที่เอาชนะในเกมลีกมาแล้วสองเกมติดนะครับเกมนี้นะครับชื่อชั้นไม่เป็นรองแน่นอนนะครับแต่ศักยภาพทีมนั้นนะครับต้องยกว่าทัพห้างยามาดีกว่านะครับแต่คู่นี้นะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไม่แน่นอนนะครับว่ารูปเกมจะออกมาแบบไหนนะครับแต่ผมก็ยังมองว่า เอซี มิลานนะครับดีกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับคู่นี้นะครับขอให้ไปทาง เอซี มิลานนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเราก็มาดูคู่ที่สองกันต่อเลยนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับเป็นคู่ของอาร์เซนอลนะครับพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่เวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานห้าครั้งหลังสุดของทั้งคู่กันนะครับฝั่งอาร์เซนอลนะครับชนะสามเสมอสองนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับถือว่าผลงานก็ยอดเยี่ยมพอๆกันเลยนะครับก็เป็นอีกคู่นะครับลุ้นกันมันแน่นอนนะครับเราก็มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับพร้อมกับวางบูกโยซาก้านะครับเรนโดทอสซานะครับและกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับเป็นสามประสานในแดนหน้านะครับเราก็มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีอุสมันเดมเบเล่นะครับลองดานโคโรมูอานี่นะครับแบร์รี่บาโคล่านะครับยืนหน้าเป้าล่าตาข่ายนะครับแม้ว่าทางแบร์รี่บาโคล่านะครับจะทดแทนการขาดหายไปของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับที่ย้ายออกไปได้เป็นอย่างดีนะครับแต่การบุกเยือนอาร์เซนอลนะครับดูจะเป็นอะไรที่ต่างออกไปจากเกมลีกนะครับกับคุณภาพของอาร์เซนอลเวลานี้นะครับจัดว่าเป็นทีมที่คุณภาพสูงระดับต้นๆของยุโรปเลยนะครับภายใต้การทำทีมของมิเกลอาร์เต ต้านะครับและจังหวะในการเจอกันครั้งนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่า เป เอส เช นะครับมีปัญหาอยู่เยอะนะครับเมื่อบรรดาแกนหลักพากันบาดเจ็บหลายตำแหน่งนะครับทั้งเกมรับทั้งเกมรุกของอาร์เซน่อลนะครับเข้าขั้นสมดุลนะครับและเป็นทีมที่เสียประตูยากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยนะครับมองดูแล้วนะครับอาร์เซน่อลนะครับจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนนะครับคู่นี้นะขอให้ไปทางปืนใหญ่อาร์เซน่อลนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้นะครับอยากเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับเรานะครับก็สามารถจิ้มที่ใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับมีให้เล่นกันทั้งวันนะครับสามารถมั่นใจกันได้เลยนะครับส่วนใครที่คิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ